สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับเซลล์พิมพ์ที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระรามเก้าค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้มีรถสวยๆ รถมือเดียวนะคะ สภาพป้ายแดง รถปี ยี่สิบสอง แท้ ใครๆก็หาอยู่นะคะพี่ๆ เป็นรถยอดนิยมเลย เดี๋ยวเราจะมาแนะนำคันนี้สำหรับ TOYOTA COROLLA CROSS หนึ่งจุดแปด Hybrid GR Sport โอ้ฟังชื่อแล้วคันนี้ท็อปสุดแล้วค่ะสำหรับของรุ่นของเขา ขาวดำด้วย รถมือเดียวออกห้างป้ายแดง เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น น่าสนใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูโฉมใกล้ๆกัน กระจังหน้าสีดำเลยค่ะนะคะ ชุดแต่งจะได้สีดำตัด ตัวรถขาวมุกนะคะ หายากมาก พร้อมรับประกันศูนย์ โตโยต้า สาม ปีเต็มทั่วประเทศค่ะ อ่ะ ใกล้ๆนะคะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ มีโฉมใหม่ตอนนี้เลย ใครหาอยู่นะคะ ประหยัดไปเกือบ สี่แสน กว่าบาท ใครอยากได้ครอส ใครอยากได้ตัวท็อป ใครอยากให้ไฮบริด อันนี้ประหยัดสุดนะคะ มาดูล้อแม็กพี่พี่ขา ล้อแม็ก ล้อเดิม แม็กเดิม แม็กสวย พร้อมใช้ กล้องรอบคันค่ะพี่พี่ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง กระจกมองข้างคิ้วล้อนะคะ หลังคาจะได้เป็นสีดำตัดสำหรับ Toyota Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid จี อาร์ Smart Keyless มาแล้วค่ะพี่ๆนะคะ ใครหา Cross อยู่ได้รถขาวดำด้วยนะคะ เป็น Hybrid จี อาร์ ตัวท็อปสุดเลย มีระบบ Click Sensor ค่ะพี่ๆ โอเค บางทีแบบว่าหิ้วของเยอะของเต็มมือเต็มไม้นะคะ แค่ใช้เบาๆ ทั้งเปิดแล้วก็ปิดได้เลยค่ะพี่ๆ เปิดแล้วก็ปิดได้เลยนะคะ เห็นไหมใช้งานง่าย ใช้งานสะดวก ได้รุ่นท็อปไปแล้ว ความสวยภายนอกว่าเต็มแล้ว ไปดูความสดความใหม่ของภายในกัน ภายในได้โทนดำค่ะนะคะ เบาะหนังสีดำ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า เข้ามานั่งแล้ว เงียบมาก คือเงียบเก็บเสียงนะคะ ว้าวเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะ จอเป็นจอรุ่นใหม่เลยค่ะ เป็นจอรุ่นใหม่เลย แอร์ดิจิตอลนะคะ สตาร์ทให้ดูอ่ะนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลย อันนี้สตาร์ทแล้วนะ เงียบมากค่ะ สำหรับ Toyota Cross Hybrid จี อาร์ ใครหาอยู่พี่ๆทักมานะคะ ออปชั่นเหลือๆ เลขไมล์แท้ รับประกันศูนย์ รับประกันโครงสร้างค่ะ ภายในเอี่ยมสวยเบาะทุกเบาะ ตึงกระชับ คอนโซล แผงประตูไม่มีริ้วรอยนะคะ สวยเดิม และที่สำคัญคันนี้จะเป็น Hybrid จี อาร์ พี่ๆขาคันนี้มาด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ กล้องมองรอบคัน ออปชั่นเหลือๆ ได้เป็นตัวท็อปได้ หนึ่งจุดแปด Hybrid GR คุ้มไหมนะคะ ต้องมาที่เก่งพระรามเก้า จะมีหลังคาสรุปนะคะ ใครหาอยู่ทางนี้ ขาวดำภายในดำนะคะ สวยกริบลองเข้ามานั่งดูแถวสองนะคะพี่ๆ โห headroom legroom กว้างๆเลยดูโปร่งนะคะ นั่งสบายมากได้เบาะหนังและที่สำคัญ แอร์มีอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ แอร์ด้านหน้ารองรับท้ายต่างๆนะคะ มีให้แล้วค่ะนะคะ นี่แถวสองยังมี ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้เบาะหนังชุดเดียวกันทั้งคันนะคะ โทนดำเท่สุด เดี๋ยวเราจะไปแจ้งค่าตัวกัน ไปด้านหน้ากันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Cross ที่พี่พิมพ์จัดมาให้วันนี้นะคะ รถมือเดียวรถปี ยี่สิบสอง แท้สำหรับ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Hybrid GR Sport คันนี้ ท็อปไหมล่ะ รถปี ยี่สิบสอง แท้ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ค่าตัว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลย แล้วก็ที่สำคัญเก่งพระรามเก้า รับประกันศูนย์สามปี ครอบคลุมอะไหล่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วมนะคะ ระบุในสัญญาเลย พี่พี่ขาใครสนใจสามารถ contact ของเราปักไว้ให้ด้านล่างอยู่แล้ว ติดต่อหาเซลล์พิมพ์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆ เจอกันรีวิวรถสวย รถดี คุณภาพเกรดพรีเมียมกับเก่งพระรามเก้า สวัสดีค่ะ